สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสองวันนี้ครูเอแล้วก็พี่ช้างนะคะก็จะมาพาเด็กๆไปเรียนดนตรีสนุกๆกันนะคะช่วงแรกเราก็จะไปร้องเพลงกันก่อนวันนี้ครูเอก็ขอทบทวนในเพลงเจ้าวอชิงตันของฉันนะคะเดี๋ยวเราไปร้องด้วยกันเลย พี่ช้างช่วยเด็กๆร้องด้วยนะคะ
ได้ครับ
ร้องตามครูเอกันนะคะ ลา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 อ่ะ
ลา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 
ลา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 อ่ะ
ลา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 
ลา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  อ่ะลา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  โอ้เจ้าตัวน้อยที่แสนน่ารักอ้าว
โอ้เจ้าตัวน้อยที่แสนน่ารัก
เป็นสุนัขชื่อวอชิงตัน อ้าว
เป็นสุนัขชื่อวอชิงตัน
มันจะวิ่งชอบตามฉันทุกวันอ้าว
มันชอบวิ่งชอบตามฉันทุกวัน
เป็นเพื่อนกันเพลิดเพลินนักหนาอ้าว
เป็นเพื่อนกันเพลิดเพลินนักหนา
โอ้เจ้าตัวน้อยที่แสนน่ารักอ้าว
โอ้เจ้าตัวน้อยที่แสนน่ารัก
เป็นสุนัขชื่อวอชิงตัน อ้าว
เป็นสุนัขชื่อวอชิงตัน
มันจะวิ่งชอบตามฉันทุกวันอ้าว
มันชอบวิ่งชอบตามฉันทุกวัน
เป็นเพื่อนกันเพลิดเพลินนักหนาอ้าว
เป็นเพื่อนกันเพลิดเพลินนักหนา
โอวอชิงตันอ้าว
โอวอชิงตัน
ลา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 อ้าว
ลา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 
โอวอชิงตันอ้าว
โอวอชิงตัน
ลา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 อ้าว
ลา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 
เพื่อนรักของฉันนั้นอ้าว
เพื่อนรักของฉันนั้น
ชื่อวอชิงตันอ้าว
ชื่อวอชิงตัน
ลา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 อ้าว
ลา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 
อย่าลืมฝึกร้องด้วยนะคะเด็กๆจะได้จำเพลงนี้ได้นะคะโอเคช่วงต่อไปครูเอก็จะพาเด็กๆไปร้องโซเฟสกันนะคะวันนี้เราก็จะไปที่ number eight นะคะ สักครู่นะคะเด็กๆอ่ะ โอเคไปกันเลยนะพี่ช้าง โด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  อ้าว
โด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 
มีเรเรเรโดอ่ะ
มีเรเรเรโด
มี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 อ่ะ
มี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 
โซฟาฟาฟามีอ่ะ
โซฟาฟาฟามี
โซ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  อ่ะ
โซโซโซ ซอ
โดซีซีซีโดอ้าว
โดซีซีซีโด
อย่าลืมฝึกร้อง number eight กันเยอะๆนะคะเด็กๆจะได้จำได้เพลงนี้ก็คือมันจะเป็นโน้ตที่ซ้ำๆใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆไล่เสียงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้คุณครูเอก็จะขอทบทวน number six กันด้วยนะคะเด็กๆร้องตามครูเอกับพี่ช้างได้เลยนะคะ โดมีโซโดมีโซอ้าว
โดมีโซโดมีโซ
ละละละโซ อ้าว
ลาลาลาโซ
ฟะฟะฟะมิมิมิ มิมิมิเรเรเรโด อ้าว
เรเรเรโด
โอเคต่อไปก็จะไปร้องเสียงคอร์ดกันในคีย์ C นะคะ โดมีโซอ้าว
โดมีโซ
ซีฟาโซอ้าว
ซีฟาโซ
โดมีโซอ้าว
โดมีโซ
โดฟาลา
โดฟาลา
โดมีโซ
โดมีโซ
ซีฟาโซ
ซีฟาโซ
โดมีโซ
โดมีโซ
เมื่อเราร้องครบแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเราก็จะไปฝึกเล่นกันนะคะไปพบกับช่วงเล่นกันเลยโอเคค่ะวันนี้ก็จะไปทวนในเพลงช่างทำรองเท้านะคะอ่ะเด็กๆก่อนที่จะไปเล่นกันไปร้องเพลงกันก่อนเนาะ ได้ยินเสียงแทบแทบเอ้า
ได้ยินเสียงแทบแทบ
ใครทำเสียงแทบแทบเอ้า
ใครทำเสียงแทบแทบ
ดูให้ดีเขาคือใคร
ดูให้ดีเขาคือใคร
ลองทายดู เอ้า
ลองทายดู
ร้องเนื้อแล้วก็ไปร้องโน้ตกันนะคะพี่ช้างโอเคไหม
โอเคครับ
โดมีโซโซโซเอ้า
โดมีโซโซโซ
โด มีโซโซโซเอ้า
โดมีโซโซโซ
ฟาฟาฟามิมิมิเอ้า
ฟาฟาฟามิมิมิ
เร เร โด เอ้า
เร เร โด
เด็กๆก็เอามือขึ้นมาบนอากาศเหมือนเดิมเลยนะคะมือขวาของเรานะคะเด็กๆเล่นตามครูเอได้เลยนะคะ โดมีโซโซโซเอ้า
โดมีโซโซโซ
โดมีโซโซโซเอ้า
โดมีโซโซโซ
ฟาฟาฟามิมิมิเอ้า
ฟา ฟาฟา มีมีมี
เร เร โด เอ้า
เร เร โด
ขออีกสักรอบ โด มี ซอ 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 เอ้า
โด มี โซโซโซ
โด มี ซอ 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 เอ้า
โด มี โซโซโซ
ฟา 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 มิ มิ มี เอ้า
ฟาฟาฟา มีมีมี
เร เร โด เอ้า
เร เร โด
อ่า นะคะ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วย ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆ ย่อมเล่นได้แน่นอนนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะได้เจอกันที่โรงเรียนเนาะ อ่า แต่ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆเยอะๆนะคะ แล้วก็เพลงต่อไปนะคะ ในเพลงแสงดาวนะคะ เช่นเคยนะคะ ครูเอก็จะไปพาร้องเหมือนเดิมนะเด็กๆ ช่วยครูเอร้องกับพี่ช้างด้วยนะคะ โดเรมีฟาโซ โซ เอ้า
โดเรมีฟาโซโซ
ฟามีเร มีเรโด เอ้า
ฟามีเร มีเรโด
โดเรมีฟาโซ โซ เอ้า
โดเรมีฟาโซโซ
ฟามีเรมีโด เอ้า
ฟามีเรมีโด
อ่า ร้องโน้ตแล้วไปร้องเนื้อกันบ้างนะคะ ค่ำคืนยืนมองท้องฟ้า เอ้า
ค่ำคืนยืนมองท้องฟ้า
พรางพราวตา แสงดาวส่อง เอ้า
พรางพราวตาแสงดาวส่อง
ส่องเป็นประกายแวววับ เอ้า
ส่องเป็นประกายแวววับ
แสงนำทางให้เรา เอ้า
แสงนำทางให้เรา
พี่ช้างง่วงก็เปล่า <laughs> เพลงมันน่านอนมากเลย พี่ช้างแบบคอจะหล่นแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฝึกเล่นเพลงนี้กันนะคะอ่ะครั้งแรกเลยนะที่ครูเอจะพาเด็กๆฝึกเล่นเพลงนี้ เพลงนี้จะแตกต่างกับเพลงช่างทำรองเท้าตรงที่ว่าช่างทำรองเท้าจะเป็น step นะลูกข้าม แต่เพลงนี้จะเป็นอ่ะขอ sorry ค่ะ เพลงช่างทำรองเท้าจะเป็น skip นะคะอ่าแล้วก็ส่วนเพลงแสงดาวจะเป็น step เรียงไปแบบนี้นะคะอ่ะเด็กๆเล่นตามครูเอนะคะ โดเรมีฟาโซ โซ เอ้า
โดเรมีฟาโซโซ
ฟามีเร เอ้า
ฟามีเร
มีเรโด เอ้า
มีเรโด
โดเรมีฟาโซ โซ เอ้า
โดเรมีฟาโซโซ
ฟามีเรมีโด เอ้า
ฟามีเรมีโด
ใช่แล้วนะคะเด็กๆฝึกเยอะๆเพลงนี้นะคะเพลงนี้อาจจะเนื้อยาวกว่าที่เราเล่นมาแล้วก็แต่ว่ามันก็มีท่อนซ้ำๆนะคะเด็กๆก็ทำบ่อยๆก็จะจำได้นะคะวันนี้ครูเออาจจะฝากคลิปเพลงนี้ไว้ตอนท้ายคลิปนะคะเด็กๆฝึกเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไป ฝึกอ่านโน้ตกันนะคะเด็กๆแล้วเจอกันโอเคเราก็ไปฝึกอ่านโน้ตกันเช่นเคยนะคะกุญแจ
โซครับ
ตัวนี้ตัวอะไรครับพี่ช้าง
โดครับ
ต่อจากโดเป็นตัว
เรครับ
ต่อจากเรเป็นตัว
มีครับ
ต่อจากมีเป็นตัว
ฟาครับ
ต่อจากฟาเป็นตัว
โซครับ
โอเคโดเรมีฟาโซ เด็กๆฝึกอ่านจากแบบที่เรียงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบสลับ อาจจะเริ่มจากนี้อ่ะตัวนี้ตัวอะไรคะ
โดครับ
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
โซครับ
ตัวนี้ตัวอะไรคะ
มีครับ
ต่อไป
ฟาครับ
ต่อไป
เรครับ
อ่ารอบต่อไปพี่ช้างตอบช้าลงให้เด็กๆช่วยตอบครูเอก่อนนะคะโอเครอบต่อไปครูเอจะชี้แล้วให้เด็กๆตอบก่อนแย่งพี่ช้างตอบเลยนะตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆพี่ช้างว่ามา
มีครับ
เออตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปเด็กๆตอบก่อนนะจุ๊ดๆๆ
โซครับ
อ่าตัวนี้ง่ายมากเลยเด็กๆรีบตอบนะอย่าพี่ช้างแย่งตอบนะตัว
โดครับ
นะคะเราอาจจะฝึกจากแบบเรียงก่อนเพื่อจะได้จำว่าโดเรมีฟาโซแล้วก็ค่อยมาอ่านแบบสลับแบบนี้นะคะจะได้จำตำแหน่งแล้วก็เด็กๆก็อาจจะมีคิดนิดนึงว่าตัวนี้ตัวอะไรนะคะแต่การฝึกอ่านโน้ตบ่อยๆจะช่วยให้เด็กอ่านโน้ตได้นะคะใช่ไหมคะพี่ช้าง
ใช่ครับ ต้องอ่านบ่อยๆนะครับ
อ่าพี่ช้างก็จะฝึกอ่านบ่อยๆเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และเดี๋ยวครูเอจะฝากคลิปตอนท้ายของเพลงแสงดาวไว้ด้วยนะคะเด็กๆแล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เด็กๆนะคะวันนี้ครูเอจะให้เด็กๆทำการบ้านหน้า สี่สิบห้า นะคะแต่ถ้าเด็กๆไม่มีหนังสือเดี๋ยวครูเอจะแปะใบงานนี้ไว้ ในโน้ตด้วยนะคะแล้วก็นะคะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะจะเป็นตัวดำๆแล้วก็มีหางแบบนี้นะคะเด็กๆเขียนนะคะตามรอยเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เติมสีดำตรงกลางของแต่ละตัวโน้ตด้วยนะคะมีตัวปักจุดไว้ให้แล้วส่วนด้านล่างนี้นะคะเด็กๆก็เติมให้ได้สักสิบตัวก็ได้ค่ะหนึ่งแถวนะคะตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นไหนพี่ช้างพูดสิ
คาเบ็ดหนึ่งชั้น
เออคาเบ็ดหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ ครึ่งจังหวะนะคะเด็กๆเวลาเล่นจะเล่นเร็วๆหน่อยในเล่มที่เราเรียนอยู่ยังไม่เคยเล่นค่าโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปรู้จักเขบ็ตหนึ่งชั้นแล้วก็ฝึกเขียนการส่งมาให้ครูเอกันด้วยนะคะเด็กๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อ่าเด็กๆเดี๋ยวครูเอจะฝากคลิปเพลงแสงดาวไว้ให้เด็กๆฝึกนะคะ